านต่อไปเป็นรัฐบาลเพื่อจะสานต่อโครงการที่เราพูดไว้ทำให้กับประชาชนจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับของท่านอารีเพ็ญเมื่อสักครู่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในช่วงสุดท้ายนะฮะ
ยี่สิบวินาทีครับเชิญครับ
ยี่สิบนะ
ครับผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับเมื่อกี้ผมได้พูดว่าสานสัมพันธ์ไมตรีกับซาอุดิอาระเบียและโลกมุสลิมเรามีบุคลากรที่มีความพร้อม เพราะผมดูรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญด้านนี้แต่เรามีบุคลากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกสนธิบุญยรัตกลินในฐานะที่ท่านเป็นมุสลิมแล้วก็เป็นคนที่โลกรู้จัก ผู้นำประเทศต่างๆที่เป็นมุสลิมรู้จักผมเชื่อว่าถ้าบุคคลเหล่านี้บุคคลนี้เข้ามาเป็นร่วมรัฐบาลนะครับรับอาสาในการที่จะสานสัมพันธ์กับประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ต่อไปนะครับคนทางภาคอีสานก็จะกลับไปสู่ชีวิตเมื่อสามสิบปีคือมีแรงงานอีสานอยู่ที่
ครับ
ซาอุดิอาระเบีย สามแสนกว่าคน
ครับ
ซึ่งขณะนี้ ปรากฏการณ์เหล่านั้นได้หายไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ว่าถ้าเห็นว่าพรรคความหวังใหม่ไอ้โทษพรรค
ครับ
มาตุภูมิ
มาตุภูมิ
ครับ
ติดพรรคเก่านะครับ
ครับ
ถ้าพรรคมาตุภูมิ
อ่า
มีคุณค่าพอที่จะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่โลกมุสลิมก็อยากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศช่วยกันเลือกด้วยครับ
ครับนี่คือรายการเลือกตั้งห้าสี่ก้าวใหม่ประเทศไทยเวลาหมดจริงๆนะครับผมอภิรักษ์หานพิชิตวณิชคุณการลาหาวิไลและผู้สมัครทั้งห้าพรรคต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
เชิญครับให้ดอกไม้ได้ครับ
คุณต้องออกไปเลือกตั้งเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตยถ้าคุณอยากได้คนดีคุณต้องออกไปเลือกตั้งถ้าคุณอยากได้คนดีคุณต้องออกไปเลือกตั้งออกไปเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตยคุณต้องออกไปเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตย เย่ เลือกตั้งห้าสี่จะก้าวหน้าประเทศไทย เลือกตั้งปีห้าสี่อย่าลืมออกไปเลือกตั้งกันนะครับผม เฮ้ย ถ้าคุณอยากได้คนดีคุณต้องออกไปเลือกตั้งถ้าคุณอยากได้คนดีคุณต้องออกไปเลือกตั้ง เลือกตั้งคนดีเพื่อประชาธิปไตยเลือกตั้งคนดีเพื่อประชาธิปไตยเลือกตั้งปีห้าสี่ก้าวหน้าประเทศไทย Yeah, so make it out. Yeah. Ha, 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 ha.